อ่ะลูกหิวลูกทานก่อน
ทานค่ะ ทานค่ะ
ขอบคุณครับ น้อง
ค่ะ
เมื่อคืนพี่ฝันไม่ดีเลย
ฝันว่าอะไรคะเด็กพี่
ฝันว่าน้องอ่ะ ต้องมีอันเป็นไป เพราะฉะนั้น น้องต้องไปจำศีล7 วัน
จำที่ไหนคะ
ที่ไหนก็แล้วแต่น้องเลยค่ะ
ตั้ง7 วันเชียวเหรอ
อ่าฮะ
น้องคงทนคิดไม่ไหว
นิดเดียว
7 วันเชียวนะ
นิดเดียว
ไม่นิด ตั้ง7 วัน
จ้าไปเถอะ
ไม่ไปได้ไหมอะ
นะ
แต่ถ้าเป็นความประสงค์ของเด็กพี่เพื่อความสบายใจน้องก็จะทำค่ะ
ครับเพื่อตัวน้องเองเลย
อ่ะจูบลาลิงค่ะ ไปก่อนนะลูกนะ
ครับ
7 วันเจอกันนะ
จ้าบาย
พ่อเราไปหาข้าหนูกันเถอะ ข้ารู้จักกับกลุ่มนางเงือก แล้วพ่อลองไปติดต่อกับนางเงือกกันไหม พี่นางเงือกพี่นางเงือก
ว่ายังไง
พี่นางเงือกช่วยพาพ่อข้าไปที่เกาะพิสดารได้ไหม
เกาะอะไรนะ
เกาะพิสดาร
เกาะแก้วพิสดาร
เกาะแก้วพิสดาร
ได้สิ
พวกเจ้าช่วยข้าหน่อยนะ
ตามมาเลย
ไปเร็วขี่หลังนางเงือก
ขี่หลังพ่อค่ะ
รู้สึกแปลกๆสังหรณ์ใจยังไงยังบอกไม่ถูก รู้สึกใจหวิววิว คิดถึงผัว คิดถึงลูก ไม่ได้รู้สึกแบบนี้เลย ไม่ได้การแล้ว เราต้องกลับไปดูซิว่าผัวกับลูกเราอยู่ดีหรือเปล่า เด็กพี่ ลูกเด็กพี่ไหมคะ หายไปไหนอะสองคน รู้สึกไม่ดีเลยทุรนทุรายเด็กพี่ เด็กพี่ขา ฉันจะโมโหแล้วนะโมโหแล้วนะอยู่ไหนเด็กพี่ ลูกแม่อยู่ไหนโมโหแล้วนะ
เด็กตำรวจลูกแม่ เรียกไปอยู่ไหนไปไหนกัน
อะไรกันหยุดนะเดี๋ยวจะหมดลูกแม่ ออกมาเดี๋ยวนี้นะออกมาเดี๋ยวนี้ ออกมาเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวจะหมดลูกแม่ ลูกแม่
เจ้าตาช่วยด้วย
ออกไปเดี๋ยวนี้ วันเดี๋ยวนี้นะที่จะหมด ออกไปเดี๋ยวนี้
เจ้าต้องรีบไป ข้าเป่า
ไม่ ไม่ ออกไปเดี๋ยวนี้นะที่จะหมด พี่อภัย ข้าบอกแล้วยังไงยายข้าโมโห ออกมาเดี๋ยวนี้ ออกมาเดี๋ยวนี้ จะออกมาหรือไม่ออก ข้าบอกแล้วไงยายข้าโมโห
อย่าเถอะนะ แม่จ๋า
ข้าทำอะไรผิดลูก
อย่า
มาหาแม่ ลูกมาหาแม่สิ
น้องเอ้ย เจ้าหยุดก่อนเถอะ
พี่สมุทร
เจ้าเป็นยักษ์
ออกมา
ข้าเป็นคน
ไม่ พี่อภัย
เราเข้ากันไม่ได้
อย่าทำร้ายข้าข้ารักท่านเอาลูกข้าคืนมา
อย่าบังคับให้ข้าต้องทำแบบนี้นะ
พี่อภัย ออกมา
เฮ้ย พอเถอะ
ออกมาเดี๋ยวนี้นะ
เฮ้ย
พี่อภัย
ใกล้กูแล้ว
พี่จะขอลูกแม่ จะไป
ตาช่วยด้วย ออกไปหน่อย ออกไปนิดนึง
พี่สมุทร
อย่าบังคับให้ข้าต้องทำแบบนี้
พี่อภัยออกมา
ไอ้สมุด
ออกมาเดี๋ยวนี้
ปล่อยพ่อ
ออกมา อย่าทำข้า ข้าผิดอะไร ทำไมต้องทำอย่างนี้ โอ๊ยน่ากลัวหนู ออกมา อย่า พี่สมุทรโอ๊ย อย่า ท่านไม่รักเราแล้วเหรออุตส่าห์จะมีลูกได้ตัวขนาดนี้ อย่าทำร้ายข้า อย่าทำร้ายข้า